สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้วล่ะค่ะนะคะ กับการลงสวนกับยายจ่อยเนาะ นี่เลยก่อนอื่นนะคะ พี่น้องค่ะยายจ่อยขอขอบคุณขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านทุกแรงทุกกำลังใจเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของยายจ่อยนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะเพื่อนใหม่ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ยายจ่อยด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายจ่อยเนาะมาค่ะมาชมนะคะเนาะวิธีการทำงานของยายจ่อยนะคะ การทำงานสวนของยายจ่อยเนาะก็ประมาณนี้ละค่ะเนาะตอนนี้ยายจ่อยก็กำลังนะคะกำลังเอ่อเขาเรียกอะไรเอาดินที่ในในเอ่อต้นหญ้าต้นฟางที่เราหมักเขาไว้ใช่ไหมแล้วมันกลายเป็นดินแล้วคราวนี้ อ่ายายจ่อยก็บังเอิญว่าเอาหัวมันฝรั่งเก่าๆอ่ะ ก็ใส่ลงไปด้วยก็คิดว่าเออเขาเดี๋ยวเขาก็จะไอ้นี่แต่บังเอิญว่ามันไม่ใช่นะคะมันก็กลายเป็นต้นแล้วก็เป็นต้นอ่อนมาแบบนี้อีกนะคะพี่น้อง ซึ่งมันทานไม่ได้แล้วนะคะพี่น้องมันทานไม่ได้แล้วเนาะ ก็ต้องเอาออกนะคะก็ต้องเอาออกถ้าไม่เอาออกเขาก็จะเป็นรากเป็นหัวขึ้นมาอีกนะคะเขาก็จะเป็นหัวขึ้นมาอีกก็คือมันจะวนเวียนอยู่แบบนี้แหละนะคะพี่น้องนี่เลยกับการทำงานของยายจ่อยนะคะก็ทำไปเรื่อยๆนะพี่น้องคือยายจ่อยไม่ค่อยซีเรียสไม่ค่อยลงงานหนักสักเท่าไหร่ถ้าเหนื่อยยายจ่อยก็หยุดพักเพราะว่าร่างกายยายจ่อยไม่สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนคนอื่นเขาพอยายจ่อยมานั่งพักยายจ่อยก็โอเคมา ชมคลิปส่งกำลังแรงใจหรือไม่บางครั้งนะคะพี่น้องยายจ่อยก็จะใช้วิธีแบบว่า เอ่อเข้าหาคลิปใครที่แบบยาวๆหรือไลฟ์สดอะไรประมาณนี้ยายจ่อยก็จะไปย้อนหลังให้นะคะยายจ่อยไม่ได้เข้าคลิปสดใครนะคะไม่เข้าไลฟ์สดใครเพราะว่าบางทีบางช่วงเนี่ยยายจ่อยเอ่อต้องขออภัยนะเข้าไปแล้วก็ไปจอดแล้วพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะเข้ามาทักทายยายจ่อยอย่างเงี้ยแล้วยายจ่อยไม่ได้อ่าทักทายเพราะว่ายายจ่อยก็ต้องทำงานเนาะรีบทำงานให้เสร็จนะคะพี่น้องเนาะมันก็เป็นความกระดากกระเดิดใจอ่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปในตอนสดเพื่อนๆพี่ๆเยอะใช่ไหมคะแล้วยายจ่อยไม่ได้ทักทายใครเลยก็เกรงใจมากๆนะคะก็เลยมาอาศัยแบบย้อนหลังเอานะคะย้อนหลังแบบยาวๆกันไปเลยเนาะพี่น้องนั่นเลยหรือไม่บางทีเนี่ยยายจ่อยก็จะใช้วิธีแบบว่าอ่าใครนะคะใครที่แบบเอ่อทำคลิปพรีเมียร์ใช่ไหมพรีเมียร์เนี่ยก็คือจะยาวหน่อยยายจ่อยก็โอเคนะคะก็คือเข้าคลิปพรีเมียร์ของเพื่อนๆนะคะเนาะช่วงนี้ยายจ่อยก็จะลงสวนประมาณนี้อันนี้คือต้นลาบาเบอร์นะคะอ่ารสชาติก็จะเปรี้ยวนะคะพี่น้องเปรี้ยวเนาะอ่ายายจ่อยชอบเอามาใส่ต้มปลานะคะต้มปลาต้มกุ้งต้มยำอ่ะพูดง่ายๆแทนมะขามได้รสชาติอร่อยนะคะแซ่บมากๆน้ำเข้มข้นอ่ จะเป็นประมาณเหมือนใส่ลูกมะกอกสุกบ้านเราอ่ะพี่น้องนะ จะรสชาติประมาณนั้นเลย แล้วมันแซ่บมันนัวนะพี่น้อง แต่เห็นพี่ๆเพื่อนๆก็ทานสดนะ เอามาจิ้มพริกเกลือ เห็น อ่า พี่ๆเพื่อนๆ อ่า ทำคลิปเนาะ เออ แล้วก็เขาเอาไปทำขนมได้นะคะ ต้นอันนี้เนาะ ลาบาเบอร์นะ ก็คือเขาเอาไปทำขนมนะคะ นี่ก้านก็จะประมาณนี้นะ ก้านก็จะประมาณนี้เลย แล้วเขาก็เอาไปลอกนะ เอาไปลอกผิวออกอะไรออก แล้วก็หั่นล้างน้ำให้ดีๆอะไรประมาณนั้นเนาะ ซึ่งยายจ่อยอ่ะ ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกเลย ยายจ่อยก็จะเอาใส่ต้มยำได้เท่านั้นเนาะ ส่วนอย่างอื่นน่ะ ยายจ่อยทำไม่เป็นเลยนะคะ ยายจ่อยทำไม่เป็นเลย ต้องขออภัยจริงๆ ยายจ่อยทำกับข้าวเนี่ย สุดยอดมากนะคะ <laughs> เอากับตัวยายจ่อยนะคะ แต่ก็พอทำได้ พอทำได้นะ ไม่ถึงกับว่าทำอะไรไม่เป็นเลย แต่ก็อืม ประมาณว่ายายจ่อยทำเอง แล้วก็ยายจ่อยก็กินเองคนเดียว ยายจ่อยก็แซ่บเองคนเดียวนะคะ พี่น้องไปชมกันต่อนะคะ ไปชมกันต่อกับภาพบรรยากาศนะคะ นี่นะ พี่น้องค่ะ นี่คือ อ่า Pfingstrosen นะคะ ภาษาที่นี่เขาเรียกว่า Pfingstrosen แต่ภาษาบ้านเราก็เรียกดอกโบตันนะคะ กอนี้เป็นกอของพี่นุนะ จริงๆ <laughs> กอของพี่นุแล้วดู เออ ปีนี้นะ ก็คือดอกไม้ยายจ่อยจะไม่ค่อย ไม่ค่อยออกดอกเยอะสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ายายจ่อยกลับเมืองไทยใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้ดูแล ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้อะไรเขาเลยเนาะ ก็จะมีกุหลาบกระจงกระจ๋อย นี่ นี่กุหลาบพี่รัฐ <laughs> กุหลาบของพี่รัฐพี่ชายของยายจ่อยนะ พี่ชายจริงๆ เออ ดูดิ เขาไม่แตกยอดแตกอะไรเลย เพราะยายจ่อยอ่ะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขา แล้วเพิ่งใส่ไปสดๆร้อนๆเลยอ่ะ พี่น้องคิดดูนะ นี่เลยนะคะ กับภาพบรรยากาศของ อ่า สวนยายจ่อยเนาะ ส่วนนี้ก็ เป็นดอกไม้ ดอกหญ้า ดอกหญ้าของป๊านะ คือยายจ่อยตัดหญ้าใช่ไหม ตัดหญ้าที่สนามหญ้าในสวนของยายจ่อย แล้วป๊าก็ถามว่าเธอตัดหมดเลยเหรอ เออ พอดีมันเหลือเกาะนี้อยู่หน่อยเดียวนะ ยายจ่อยก็เลยบอกว่าป๊าโอเค เดี๋ยวฉันจะเว้นเกาะดอกหญ้าไว้ให้เธอหนึ่งเกาะก็แล้วกัน คือยายจ่อยเป็นคนที่ อืม ชอบตัดแล้วตัดหมดเลยอ่ะพี่น้องนะ นี่นะคะ ดอกไม้ของพี่นุนะคะ Pfingstrosen แม่ดอกโบตันนะคะ สุดสวยงามอลังชางนะคะ ของพี่นุนะ กอนี้ของพี่นุ ปีนี้มีสิบดอก ปีที่แล้วมีเก้าดอกนะพี่น้องนะ ก็คือเขาจะเพิ่มมาปีละหนึ่งต้น หนึ่งต้น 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 เท่าที่ยายจ่อยจำได้ จริงๆ แต่ดอกเขาสวยมาก เธอเป็นราชินีของสวนนี้ แล้วใครใครเห็นนะ ก็คือสวนนี้มีสิบ เดี๋ยวนะ มีกี่สวน สิบ น่าจะสิบกว่าสวนนะ สิบ สิบคนน่ะ สิบเจ้าของอะ ก็คือมันมีอยู่กอนี้กอเดียวที่สีนี้แล้วเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนนางเอก นางเอกนะคะ ถือกอใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก นั่นก็คือดอกกุหลาบของพี่หยกไทยนะคะ นี่ ดอกกุหลาบของพี่หยกไทยนะ กอเนี้ยเธอใหญ่มาก เมื่อปีที่แล้ว อ่า เจอ เอ่อ พายุใช่ไหม พายุลูกเห็บใช่ไหม แต่เธออ่ะไม่ได้ผลกระทบ ไม่เจอผลกระทบอะไรเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะ ตอนนี้เริ่มที่จะออกดอกนะคะ ออกดอกสวยงามนะ ดอกเธอใหญ่แล้วมีกลิ่นหอมนะ ฟุ้งเลยจะลงจิตมากนะคะ ก่อนนี้ภูมิใจนำเสนอจริงๆ รอให้เขาออกดอกพร้อมๆกันก่อน ตอนนี้เริ่มนะคะ เพิ่งจะเริ่มเอง มี สองสาม ดอกนะ ส่วนนี้ก็ดอกโบตันเช่นเดียวกันนะคะ พี่น้องเนาะ ดอกโบตันเช่นเดียวกัน แล้วก็ เอ่อ เป็นอีกลวดลายอีกสายพันธุ์หนึ่งนะ ที่มีอีกสีสันหนึ่งเนาะ มันมีหลายสีอะพี่น้อง ในสวนยายจ่อยจริงๆ ถ้าเกิดว่าเขาออกดอกพร้อมๆกันนะ นี่เพียงแค่เริ่ม เพิ่งจะเริ่มออกไม่กี่ต้นไม่กี่กอเองอะพี่น้องนะ อืม แล้วก็นี่นะคะ เอ่อ ยายจ่อยก็ทำงานประมาณนี้นะคะ พี่น้อง การทำงานของยายจ่อยเนาะ ก็นี่เลยตัดหญ้าแล้วก็เว้นเกาะหญ้าเอาไว้ให้ป๊านั่นแหละ ก็คือที่อย่างที่บอกอะ ดอกหญ้าของป๊า <chuckles> ก็คือนั่นเลย การทำงานของยายจ่อยก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่า อ่า ถ้าเราไม่ทำนะคะ งาน งานสวนใช่ไหม อ่า ในเมื่อเราลงสวนเราชอบสวน เราชอบดอกไม้ เราชอบปลูกผัก เราชอบทำสิ่งนี้ เราทำแล้วเรามีความสุข ยายจ่อยก็เลยทำควบคู่ไปกับการทำ YouTube นะคะ พี่น้อง ซึ่งเนี่ยเวลาที่ยายจ่อยทำงานอยู่นะคะ พี่น้อง แล้วยายจ่อยก็จะ อ่า เอาเวลาเนี้ย ก็คือไปเปิดคลิปเพื่อนๆนะคะ ฟัง ฟังเสียง ฟังคลิปเพื่อนๆ ฟังไป พอเรา เอ่อ เราฟังว่าจบคลิปปุ๊บ เราก็ไปเปลี่ยนนะคะ ไปเปลี่ยนส่งกำลังใจให้เพื่อนๆคนอื่นนะคะ หรือไม่ก็เปิดไลฟ์สดย้อนหลังให้เพื่อนๆแบบยาวๆไปเลยนะคะ แบบยาวๆไปเลย อะไรประมาณนั้น คือเราไม่ต้อง อ่า ไปเปลี่ยนช่องบ่อยนะคะ พี่น้อง ก็ประมาณนั้นเลย และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ พี่น้อง พี่น้องทุกคนทุกท่านอย่าน้อยจิตน้อยใจนะคะ ที่ยายจ่อยเนาะ อ่า ทำไมยายจ่อยไม่เอา อ่า บ้านใหญ่มา บ้านใหญ่มาทำไมมีแต่บ้านรอง เพราะตอนนี้นะคะ ยายจ่อยจะอยู่แค่ในบ้านรองเท่านั้นนะคะ ยายจ่อยจะไม่ค่อยได้เข้าบ้านใหญ่เลย จริงๆ พอยายจ่อยไม่เข้าบ้านใหญ่ ยายจ่อยจะไม่เห็นคลิปของพี่ๆน้องๆเนาะ ส่วนที่บ้านใหญ่นะ ยายจ่อยตอนนี้พยายามเข้าไปแล้วก็เอาบ้านรองเนี่ย เอ่อเอาบ้านรองเนี่ยไปตามนะคะ ไปตามพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในบ้านใหญ่นะคะ เอามาแล้วก็เอ่อ เอามาเอ่อเขาเรียกอะไรตามนะคะ ตามเพื่อที่จะส่งกำลังใจ เอาบ้านรองไปส่งกำลังใจ เพราะว่าช่วงนี้ยายจ่อยจะไม่ได้อยู่ในบ้านใหญ่นะคะ ในบ้านใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ายายจ่อยเอาบ้านใหญ่เข้าไปกด subscribe นะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆยายจ่อยจะไม่เห็นคลิป พี่ๆเพื่อนๆพอยายจ่อยตอนนี้อยู่ในบ้านรองเท่านั้นนะคะ พี่น้อง เพราะว่าป้องกันนะคะ ป้องกันขนาดป้องกันนะ ก็คือเออเหรียญยายจ่อยอะ่ะ มันลดลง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 จริงๆยายจ่อยเลยยังไม่ได้พินกับเขาสักทีเนี่ยเป็นปีแล้วนะพี่น้อง จริงๆ ถ้าถามว่ายอด sub ของยายจ่อยเนี่ยมันโอเคไหมมันก็โอเคนะ จริงๆเออไม่ใช่ยอด sub สิยอดวิว ประมาณนี้ยายจ่อยก็โอเคตามกำลังใจที่พี่น้องมาให้ยายใจยายจ่อยก็มีความสุขแล้วอะไรประมาณนั้น แต่ยอดเหรียญมันไม่ขึ้นนะคะพี่น้อง <laughs> ประมาณนี้
โอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ
โอเคค่ะ
้
บ่นไปบ่นมาก็เหนื่อยแล้วก็หิวแล้วทำงานมาก็เหนื่อยนะคะพี่น้อง
ยเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างเอ่ย แกงหน่อไม้นะคะแกงหน่อไม้
นี่นะคะฝีมือยายจ่อยนะ ทำอะไร แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง
นี่ น่าทานไหมคะ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดแล้วก็ใส่ผักหวานป่าด้วยค่ะพี่น้อง
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ผักหวานป่าด้วยนะคะพี่น้อง แซ่บแซ่บนะคะ
นะคะแซ่บนะแซ่บจริงๆอะแซ่บฝีมือยายจ่อยเนี่ย จริงๆนะพี่น้องมันแซ่บ <laughs> ยายจ่อยนะคะ
น่าทาน น่าทานมาก
คือใส่ผักหวานนะ
ๆยายจ่อยไม่ได้ทำคลิปนะคะขั้นตอนการ
ไปเก็บผักหวานป่ามา
การทำ
แล้วก็เอามาใส่นะคะแกงหน่อไม้ก็คือความคิดของยายจ่อยอุ๊ย
พริกอะไรต่ออะไรเนาะ ซึ่งยายจ่อย
ผักหวานมันก็อร่อยนะแล้วก็
โอ้ยหน้ามันก็ดิ้นดูนะ
ใส่หน่อไม้ใส่เห็ดลงไปใช่ไหมคะพี่น้องขาเนาะ
อุ้ย อุ้ย น่าทานมากพี่น้อง
โอเคนะคะพี่น้องขาเนาะมาชิมแกูงผักหวานนะคะ
ด ดูนะ มีเห็ดนะคะใส่เห็ดใส่ผักหวานป่าด้วยนะ
ใส่หน่อไม้ใส่เห็ดกับยายจ่อยนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไว้ก่อนนะคะพี่น้อง
แต่เสียอย่างเดียวยายจ่อยไม่มีผักอีตู่นะ
ขอกินข้าวแล้วก็กินยานะคะนอนพักผ่อนก่อนเนาะเพราะว่ายายจ่อยก็ทำงานมาทั้งวันแล้วก็เหนื่อยด้วยแล้วก็เพลีย
ไม่มีใบนางรักเนาะยายจ่อยก็ใส่ต้นหอมผักชีธรรมดานะพี่น้อง เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่น้อง
หิวข้าวแล้วก็ขอกินข้าว
อุ้ยแซ
กินยานอนนะคะสำหรับค่ลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้
บแซ่บมากค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บน้ำ กันเด้อพี่น้องเอ้
bye bye ก่อนนะคะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ
ย อุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี